สวัสดีครับมื้อนี้บักลาจะมาช่วยพี่บักลาทาสีนะครับ นี่ครับสีทาครับนี่ ยายยืนนึงบักลานะว่าเขาเฮ็ดแบบไหน
ครับ
ไว้รุ่นเขาทาสีเทาครับ
เฮ็ดเป็นอยู่ตัวละเออหูดลงหูดลงหูดลง
เอา ตาก็เฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างละยาย
เออเฮ็ดเป็นก็ดีแล้ว
ข้างบนพี่บักลาทาเบิดแล้วนะครับข้างข้างล่างบักลาเลยทาครับ ซอยกันเฮ็ดคนละไม้คนละมือครับ มีหยังก็ซอยกันไปครับ อันนี้ทาสีในห้องพี่บักลานะครับ พี่ทีมครับ สีบ่มีนะครับบ่มีกินเลยครับ สีอันนี้บ่มีกินหนิเลยครับทาได้สบายสบายเลยครับ เวลาแม่เฮ็ดอีหยังบักลาก็ชอบซอยเฮ็ดแบบนี้แหละครับ ซอยกันไปคนละไม้คนละมือครับมัวแต่เล่นหลายบ่ได้ครับ เล่นอย่างเดียวก็บ่ได้การได้งานอีหยังหรอกครับ เอาเก็บเอา แม่ของมึงเนี่ย เดี๋ยวทาห้องพี่ทีมเสร็จเดี๋ยวก็มีทาข้างนอกต่อครับ พี่ทีมก็ยังว่าบอกลาทาสีบ่ดีเลย คนซอยก็จมครับ คนมาซอยเฮ็ดก็ดีปานใดแล้วก็ยังจมอยู่แหละเนาะ พี่บอกว่าก็ได้แม่ทุกคน ได้ซอยทาได้แผงหนึ่งแล้วก็ไล่ออกไปข้างนอกครับ
เขาไล่ออกมาแล้วครับมาทาประตูข้างนอกครับ
ได้ท้าหมองละนิดละน้อยครับ ได้ซ้ำใดก็เอาครับว่าจะได้ซอยครับกระมวลดีได้ละเนาะครับทาสีแหม เดี๋ยวโครงการจะมีทาสีข้างนอกห้องอีกนะครับ ซื้อของเตรียมมาไว้แล้วครับ แต่ว่ารอเฮ็ดฝ้าก่อนนะครับ เฮ็ดฝ้าเสร็จแล้วแม่ก็จะทาสีต่อครับ ในบ้านครับ แต่ว่ารอบนอกบ้านบ่ทันได้ทานะครับงบบ่พอครับ ทาสีบ้านเจ้าของทาจังใดก็ได้ตัวเนาะนอนทาก็ได้ครับ เฮ็ดไปทั่วไปทีบละครับบ่มีไผว่าดอกครับเฮ็ดบ้านก็เฮ็ดไปอย่างละนิดอย่างละน้อยครับ ตามงบครับ เวลามีเงินก็เฮ็ดครับ เวลาบ่มีเงินก็เบรกไว้ก่อนครับเดือนก่อนนู้นกะต่อข้างบ้านแล้วก็เทพื้นครับ อันนี้กะจะเฮ็ดฝ้าในบ้านเบิดเลยนะครับ ค่อยๆเฮ็ดทีละอย่างสองอย่างครับเสร็จแล้วครับเมทายแค่นี้ละครับ บอกลาซอยเมทาสีซ้ำนี่ละครับ สวัสดีครับทุกคน